ทุกคนลองมองดูร่างกายผมครับ ร่างกายผมเนี่ยส่วนประกอบหลักสำคัญนะครับ มันจะมีกระดูกเส้นเอ็น และก็ผิวหนังเป็นปัจจัยหลักที่มันจะห่อหุ้มทำให้เกิดมาเป็นร่างกายได้ถูกไหมครับ ทีนี้ครับในส่วนของงานก่อสร้างเนี่ยก็มีปัจจัยสำคัญแบบเดียวกันกับร่างกายของมนุษย์เลยนะครับ นั่นได้แก่เสา เสาเอ็นคานทับหลัง และก็ผนังก่ออิฐครับ ตัวเสาเนี่ยเสาโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นคานคอดิน เสาตอม่อ footing เสาเข็ม พวกนี้นะครับคือหัวใจหลักอันดับแรกของงานก่อสร้างนะครับ เปรียบเสมือนกับกระดูกที่ขึ้นโครงไว้ให้ร่างกายเรานะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีอีกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าคานทับหลังครับอย่างนี้เรียกว่าคานทับหลังนะครับแล้วก็แนวตั้งเนี่ยเขาเรียกว่าเสาเอ็นนะครับพวกนี้เปรียบเสมือนเส้นเอ็นที่ยึดโยงกล้ามเนื้อของเรานะครับให้เข้าเป็นมัดเดียวกันนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของผิวหนังถูกไหมครับผิวหนังกล้ามเนื้อต่างๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของผนังก่ออิฐนะครับปัจจัยทั้งหมดรวมกันนี้นะครับถึงจะได้ออกมาเป็นบ้านพักอาศัยหลังหนึ่งเห็นไหมครับว่าบ้านพักอาศัยหลังหนึ่งนะครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็ไม่ได้ เช่นเดียวกับร่างกายมนุษย์เลย ร่างกายมนุษย์ก็ไม่สามารถขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปได้ ถ้าขาดไปนะครับมันก็จะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์และแข็งแรงนั่นเอง การทำงานก่อสร้างก็เหมือนกันครับ ทุกรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์จำเป็นที่จะต้องใส่ใจและเก็บรายละเอียดทุกอย่างให้ครบห้ามขาดไปแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะการที่เราทำทุกอย่างไม่ครบตามมาตรฐาน หรือว่าทำส่วนใดส่วนหนึ่งและขาดเลยไป มันมีผลที่จะทำให้มันอันตรายถึงชีวิตได้เลยครับงั้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ